สวัสดีท่านสมาชิกชมรมคนชอบ พี เอ็กซ์ Cycle นะครับผมวันนี้ผมอยู่ร้าน พี เอ็กซ์ Cycle อีกแล้วนะครับผมก็ช่วงนี้พักเรื่องดิมร้อย ดิมน้อยร้อยห้าสิบหน่อยนะครับผมก็คือเร็วๆนี้ผมเพิ่งไปได้ท่อประวานนะครับผมท่อวานตัวเก่าก็คือวานของผมนี่แหละนะไปได้มาจากตาเล็กนะครับตาเล็กบอกว่าเป็นท่อของลูกค้าแบบว่าลูกค้ามันไม่เอาแล้วเนี่ยประมาณนี้แล้วตาเล็กก็เลยเอามานะครับแล้วก็ให้ให้ให้ลดลดค่าแรงไปนะครับก็ตาเล็กก็ให้ผมนะครับท่อใบนี้ก็ขอบคุณตาเล็กนะครับก็ คือท่อใบนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะเอามาให้ พี เอ็กซ์ Cycle เนี่ยมาผ่าเปิดเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้เอามาวิ่งบนถนนนะก็คือผมจะเอาไว้วิ่งเวลาไปสนามคือเพื่อนๆจะรู้กันดีว่าเวลาผมไปสนามอ่ะผมต้องเปลี่ยนท่อทั้งใบเปลี่ยนทั้งคอทั้งกลางทั้งปลายใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วต้องถอดพักเท้าด้วยนะครับเป็นท่อหน้าหนูนี่คือต้องถอดพักเท้าเลยไม่งั้นใส่ไม่ได้นะครับผมคือซึ่งการทำแบบนี้ มันถามว่านั้นมันก็ทำแค่นานๆทีเนาะมันไม่ได้ทำทุกวันนะผมมันก็ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากหรอกนะแบบบางทีมันขี้เกียจไง <laughs> นะผมก็เลยพอได้ท่อใบนี้มาเดี๋ยวจะให้ พี่เอ็กซ์นะผมผ่าเปิดเลยนะครับเวลาเราไปสนามคือเราพกปลายท่อใบเดียวจบนะเพราะว่าเราใช้คอท่อของเยชิงอยู่แล้วนะผมเพราะท่อที่ใส่อยู่ประวันตอนนี้มันเป็นท่อของของท่อของพี่เอ็กซ์นี่แหละนะพี่เอ็กซ์เป็นคนผ่าไปผ่าไปเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าคอท่อเนี่ยเป็นของเยชิงที่เราไปเดินที่กรุงเทพมาเมื่อตอนต้นปี นะครับผมก็ ท่อใบนี้นะเป็นท่อเดิมๆเลยนับได้มาทั้งคอทั้งปลายแล้วก็ทั้งกันร้อนเลยนะครับจะให้เทคผ่าเปิดเป็นไส้ Z นะครับเป็นไส้ Z เป็นไส้สูตรใหม่เลยก็คือแบบว่าเอาลั่นเลยเอาไว้วิ่งในสนามแค่หกร้อยเมตรแปดร้อยเมตรพอนะวิ่งในกมสิบแปดเนี่ยนะครับนะก็พูดมากแล้วนะผมเดี๋ยวไปดูกันนะผมแต่ว่าเดี๋ยวในท่อเดิมตอนนี้พี่เอแก แกจี้ไฟออกหมดแล้วนะครับจี้ไฟออกหมดแล้วก็คือไม่มีอะไรแล้วข้างในแล้วก็เป็นท่อโล่งๆแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำไส้นะว่าจะเป็นยังไงนะคือจะเป็นไส้ Z นะเพื่อนๆจะรู้กันดีว่าไส้ Z เนี่ยพี่เอ็กทำเป็นสูตรใหม่นะครับเสียงดังดีมากนะครับผมแต่ว่าคือในพูดพูดถึงประมาณสามร้อยผมเนี่ยมันจะทำยากนะครับเพราะว่าไส้ท่อมันใหญ่เกินแล้วคราวนี้มันจะทำเป็นไส้ Z ไม่ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่เอ็กจะหาวิธีดูนะว่ามันทำได้ไหมนะเดี๋ยวเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
เสื้อช่อง Bell Ksr เปิดจองแล้วนะครับผมแขนสั้นและแขนยาวนะครับผมทักมาสอบถามกันได้ที่ Facebook Bell Ksr นะครับ
และแล้วก็เป็นเวลาหกโมงสิบแปดนาที ตาเล็กยังไม่ได้ทำเลย
ยังไม่ทำดีครับ ผมจะกลับบ้านก่อนเนี่ย
<laughs> คอนคอนคอนเซปต์คอนเซปต์ผมอะไรนะมาเช้า
มาเช้ากำลังเพื่อน
กับหลังเพื่อน
ใช่
สมใจทุกวัน
วันนี้สงสัยได้กับหัวเช้า
โอ้เช้าเลยเหรอโอ้โหนี่หลับไปสองตื่นแล้วเนี่ย
นั่นเลย
ทำไมไม่ทำไปทำท่อผมก่อนเลยเดี๋ยวค่อยกลับ
ทำอะไรกลับบ้านแล้วไม่เกี่ยว
แล้วทำไมอ่ะทำท่อผมก่อนนู่นจอดอยู่นู่น
ทำเร็ว
ทำแล้วทำอะไร
ทำตัวเสริมโทษ
ตัวเสริมท่อแล้วใส่ท่ออ่ะ
ฮะ
ใส่ท่ออ่ะ
ไม่ต้องทำ
ไม่ทำแล้วจะยิงยังไงอ่ะ
เชื่อมแล้วก็เสร็จเลย
แล้วเสียงมันจะเหมือนเรือบงบังบงบังบงบังไหม
ดังเหมือนเรือเลย
เออมันดังเหมือนเรือเลยไม่เอาเลย
ทำไมล่ะ
นี่ไปไหนนี่ตามก่อนเอาต่อก่อน
กลับบ้านเลย
ฮะไหนเล็บเล็บลิ้นดูหน่อย
นะแม่เรียกเรียกเรา
ไหวงี้ได้ทำนี่กันนี้ก็มาแต่เช้าแล้วยังไม่ได้ทำเลยตาเล็ก
ไม่พี่วีอะไรมาแซงคิวเขา
น้อยหรอกผมมาตั้งแต่เช้านู่นดิวนี่หกโมงเย็นแล้ว
อ่าพี่วีมาเลยแซงคิว
รอรอต่อไป หลายคิวนะตอนนี้นะ
หลายคิวแล้ว
หรือว่าเราเอาเป็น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 ตะแกรงเป็นแป๊บดี
ตะเกียงว่าผมว่า
ตะแกรงวะทำไม
เดี๋ยวถ้าแบบดังชิบหาย
เพราะว่าท่อมันเล็ก
ใช่ท่อมันเล็กอย่าเกี่ยวยัดยัดได้นิดเดียว
นี่นิดเดียวนิดเดียว
นิดเดียว
เออนิดเดียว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 ภาษาใต้ โอ้โห นี่นี่รถคันนี้ไม่รู้รถอะไร
รถซื้อเก่ง
รถอะไร นี่มันรถอะไรรถใคร
รถผมนี่เลย
รถผม
มีรถไกลแล้ว
ดู โอ้รถอะไรมันเนี่ย แล้วสตาร์ทไม่ได้ด้วยนะตอนเครื่องเย็นๆอ่ะ
ไง เวียดนาม
เวทนา ดูดูคนบ้ามันทำ ดูมันทำ เอออะไร คิดถึง feeling เลยนะถ้าดีมขับแบบนี้ลอยเลยนะตอนเล็กนะ
ไอ้ไอ้ดีมันนวล
นวลเลย
นวล
หลาบเดี๋ยวยิกกันเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวมาลองกันนี่สภาพนี้วิ่งเร็วได้ไหมผมถามนี่วิ่งได้ไหม
วิ่งได้
ชัวร์
ไอ้ร้อยเจ็ดสิบก็วิ่งมาแล้ว
ร้อยเจ็ดสิบตื่นตื่นตื่นร้อยเจ็ดสิบ
ฮะ เป็น
หนึ่งร้อยเจ็ดหรือเปล่า
ร้อยเจ็ด
พอหมอก็ร้อยสิบ
ไอ้ยะ
ใช่ไหม
ไม่ร้อยเจ็ดสิบมันไม่มีเลขศูนย์เลย
เนาะสิบเจ็ดทุย รอต่อไปรอต่อไป จะได้กลับบ้านแล้ว
กลับแล้ว
ไปหา ว่าที่ภรรยา
ใช่
ว้า
อ๋อ
สุดยอดจริงเบาเลย
แล้วพี่วิวอ่ะ
ไม่มี <laughs> รอรอนี่นี่ให้ดูลายนะครับนี่คือลายลายตัวใหม่ของเรา อะไร
เลขกุญแจไม่มี
แปลมากุญแจ เอิด
ไม่อยู่ไหนแล้ว
เอิดนะกุญแจ
โอ้นี่มันไหมอ่ะ
เออ
อ้าว
เยี่ยมดูมันดูมันแกล้งอีกเลย ท่อในท่อเราเลยอันนู้นท่อเก่าเรา ท่อเก่าเราอันนี้ท่อใหม่เรา ให้ดูหน่อยดูหน่อย สวมแล้วตัวเล็กมันจะมันทำสวมมันกับตัวนู้นไหมเหมือนกันไหม
เหมือนใกล้ๆเนี่ยเชื่อมเลยเสร็จ
ดูใต้ท่อ
ต่อเลย
ไม่มีอะไรเลย
อ่า
เหมือนเรือแน่นอน
นี่เชื่อมเลยเดี๋ยว
มันชอบแกล้งจริงๆเลย ไปไหนครับไปไหน
วานไง
เอาสัตว์ไปเลยไปเลย
ไปไม่ได้
เอา
เห็นไหมมันยังไปไม่ได้
<laughs> อืม
เดี๋ยวต้องคนก่อน
รถคาบูเหรอ
รถเก่า
หาเรื่องหมดแล้วให้ใส่เซ็นเซอร์หม้อน้ำไม่ใส่
ว่างเอาตัดออกทำไมรถ
มันหนักใช่ไหม
มันหนัก
เออดี โชคดีโชคดี
ไปแล้ว เดี๋ยวก็มาเดี๋ยว
เอ แปดสิบ เอ แปดสิบเครื่อง ซี บี อาร์ ดูมันส่งมันได้เว้ย <laughs> นะครับส่วนเราก็รอนะครับตอนนี้พี่เอกกำลังทำแลมเบต้าอยู่นะครับอีกสักพักใหญ่ๆนะกว่าจะได้ทำของเราก็ step เดิมครับมาเช้า จับ หลังเพื่อนนะครับ <laughs> เออ นี่ไงพี่เอ็กซ์ นัดผมมาตั้งแต่เช้า
หาเรื่องหาเรื่อง
เป็นยังไงล่ะ คิวสุดท้ายอีกแล้ว
แล้วบอกเช้าไงมาแล้วสายแล้ว
บอกเช้า ไม่เกี่ยวต่อให้มาเช้าก็สูตรเดิมสโลแกนเดิม
ไม่สงสารช่างมั่งเหรอ
นี่ไงอันนี้อะไรอะพี่เอ็กซ์มันคือคอท่อเหรอ
ฮะ
คอท่อเหรอมันอยู่อย่างนั้น
ใช่ที่ไหนล่ะ
อะไรอ่ะเนี่ยพี่เอ็กซ์โอ้โหเบอร์เริ่มเทิมเลยนะพี่เอ็กซ์
อ๋อ ไทเทนไทเทเนียมไทเทเนียมไทเทเนียมดิ
แต่ทีนี้ เอาเอาสาระเอาสาระ สาระพี่เอ็กซ์ ตัวนี้คือ
อ่าใช้ท่อ
ใส่ท่อ
ของคนสัปดน
สปอร์ต
คือพูดง่ายๆว่าคนว่าง
คนว่าง
ว่างว่าง
ว่างมาก จะไว้ลั่นในสนาม
อืมเห็นลบเล้ามาหลายทีแล้ว ตอนแรกอ่ะพี่ว่าจะใส่อันนี้ให้ของลูกค้าเอามาทิ้งไหม
ไม่ใช่ อันนั้นเลมเบต้าเล็กไป
กลัวว่าจะระเบิด
แล้ว แล้วคราวนี้พี่เอ็กซ์ทำไมเราไม่เล่นแบบเป็นตะแกรงตรงแบบเนี้ยทั้งอันเลยแบบเนี้ย
ถ้าตะแกรงยาวใช่ไหม
ครับ
อ่าตะแกรงยาวถามว่าได้ไหมมันก็ได้อยู่ แต่ว่า ไอเสียที่ มันออกมาจากเครื่องยนต์ในการเผาไหม้ในแต่ละรอบอ่ะ มันผลักตัวเองออกไม่หมด
ครับ
มันก็จะเลยเขาเรียกอั้นแหละนะจุก
ครับ จุก
พอจุกทีนี้ มันก็จะส่งผลกับการวิ่งนะ พอจุก
มีมีผลด้วย
ครับมีมีมี
อืม
รถมันก็จะด้วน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 เหมือนเรา อ่ายังไงฮะเหมือนรถวิ่งสเตอร์ใหญ่อ่ะ
ตัวเอง
ตืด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 
อ๋อคือมาเร็วหมดเร็ว
อ่า มาเร็วหมดเร็ว
ครับ
บางทีก็วิ่งวิ่งไม่ออกไปเลย
อืม ใช่ใช่ครับ
ครับ เพราะว่าไอเสียมัน อ่า แล้วทำไม ทำไมไม่ทำตรงมาเลย
ครับ
ทำไมต้องมีตรงนี้ ตรงนี้ อ่า ก็เพราะว่ามันเป็นการ back กลับของไอเสียไง
การไปกลับ
อ่า ครับ เวลาไอเสียลูกสูบมันมันดูดไอเสีย มันมีการดูดเข้ากลับไปนะแต่ว่าถ้าเรามีโค้งเยอะๆอ่ะมันก็จะชะลอไม่ให้
ครับ ชะลอไว้
ไอความร้อนจากในช่วงไอเสียมันเข้าไปในห้องเผาไหม้ ในในการดูดรอบต่อไป
อืม ครับ
มันก็จะส่งผลดีทำให้เครื่องไม่ร้อน
อืมแต่คือพี่เอ็กทำตั้งแต่พวกเป็นพวกเวฟด้วย
อ่าครับครับ
เวฟเวฟเวฟเคยมีใหญ่ขนาดนี้ยังครับพี่เอ็ก
เวฟก็มีมีแล้ว
ใหญ่แบบนี้เลยเหรอ
ใหญ่อย่างนี้แหละ
โอ้มันต้องลูกเท่าไหร่เนี่ย
เจ็ดสิบขึ้น
เจ็ดสิบต้องเจ็ดสิบขึ้นเลยเหรอพี่
ร้อยยี่ห้าครับ
โอ้โห ใหญ่จัง
เจ็ดสิบ ถึงจะใช้ได้ถ้าไปใส่ อ่าห้าเก้านี่เรียบร้อยเลย
ไม่ได้
ไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องวิ่งโล่ง
วิ่งได้เกียร์สามเกียร์สี่เกียร์สี่จะดับ
พอสี่แล้วก็โอ้โหหมดแรงเลยใช่ไหมครับโอ้โหนี่มันใหญ่อย่างนี้เลยพี่เอ็ก
หมดหมดหมด
อันนี้คนละสูตรกับที่พี่เอ็กผ่าให้ผมเมื่อปีที่แล้วเลยเนาะคนละสูตรกันเลย
จริงครับ ถ้าถามว่ากับกระบอกข้าวหลามอ่ะ กระบอกข้าวหลามเหมือนจะเล็กกว่านี้อีกนะ
ครับ
เชื่อไหม
จริงเหรอพี่
เดี๋ยวรอแป๊บ
เดี๋ยวรอแป๊บเลย
ตอนนี้เราเรามีวัตถุดิบตรงนี้
อันนี้ก็คือตรงนี้เป็นทางเข้านะครับ อันนี้ก็คือสมมติเนี่ยพอคอท่อมามาแบบนี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วมันจะยิงแบบนี้นะครับ ยิงแบบนี้แล้วมันจะเป็นการพักไอเสียก็ง่ายๆคือเหมือนตรงเนี้ยมันเปรียบเป็นท่อสูตรอะแต่ว่าคือเราเราใส่ลงไปในในในไส้ท่อเดิมไงเนี่ยนี่คือท่อเดิมของเรานะเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงว่ามันเข้าไปได้ยังไง นะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์ทำให้ดูนะครับ
นี่
อะไร
<laughs> มือค่ำของพี่
เอามากินด้วยเหรอ
นี่เห็นไหมนี่อะไร
อะไรนี่บ้องวะ
กระบอกข้าวหลาม
<laughs> บ้องอ๋อก็บอกข้าวหลาม
อืมดูกับ
อ๋อ
<laughs> ใส่ทอง
อันนี้ใหญ่กว่าไหมเนี่ย โอ้
กระบอกข้าวหลามพี่ เออ
เอาเล็กไปเลยโอ้
ใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่ดิ
<laughs>
<laughs> อันนี้นั่นอันนี้นิ้วไหนเป๊กนิ้วนิ้ว
อันนี้เหรอ
นิ้วเจ็ดได้ไหมเนี่ย
ไม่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 ถึงอันนี้ประมาณนิ้วห้า
นิ้วห้า โอ้โห
<laughs>
ใหญ่เบิ่มเทิม
ต่างกันนะ
ครับ
อันนี้กินแล้วอิ่มนะ
จริงเหรอ
อันอันนี้มีแต่ออกกับออก
<laughs> ไม่ใช่แล้ว <laughs> ก็คือตรงนี้เพกเราถ้าสมมุติมันเป็นเป็นแป๊บหมดเลยทั้งอันเนี้ยเพกมันจะส่งผลเรื่องเสียงให้
โอ้โห
ดังมากดังเกินไป
ใช่ใช่คือการเก็บเสียงมันก็ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละ
ครับ
ถ้าตะแกรงเยอะมันก็นุ่ม
อืม
เยอะเกินไปมันก็งอม
นุ่มเหรอ นุ่มเหรอ
มัน มันต้องเป็นเตียงน้ำหนึ่งมันจะนุ่ม
อะไม่ใช่ พาออกเรื่องอื่นอีกแล้ว
อ่าก็แป๊บมันก็ได้แหละแต่ต้องเจาะรูเยอะๆครับ
ต้องเจาะรูเยอะอ๋อแต่มันก็ยังดังอยู่ดีนะปิ๊ก
ดังดังยังไงก็ดังนะ
มันก็ดังอยู่ดี ครับ แต่
ท่อ ท่อเบลนี่ดังทุกคัน
จริงเหรอ ไม่นะเบาแล้วนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เบาลงเยอะแล้ว
เออแก่แล้วเราอ่ะจะขี่ รถท่อดังทำไม
ไม่ไหวแล้วเอือน
หูจะหนวกนะเนี่ย
ก็
ไม่รู้ไม่รู้ว่าหูดับหรือหรือยังไงนะ
น่าจะหูน่าจะหูดับไปแล้วแหละผมว่า
เออหูคงดับไปแล้วแหละ ขี่ท่อดังไม่ได้ยินเสียง
ครับ
ว่าขี่ท่อเงียบ
ครับ เอือนแล้วแล้วถึงคราวนี้พี่ครับมันใหญ่แบบเนี้ยมันเข้าไปในท่อได้เหรอ
ครับ โอ้ใช่ลืมไปเลย
เอา ตอนนี้ได้ความอนุเคราะห์มาจาก น้องตะเล็ก
แล้วมันจะเข้าได้ยังไงเนี่ยนะ
<laughs> ตะเล็กไงมา นั่นเลยพี่เอ็กมันเข้าไปยังไงคืองง
อ่า
ตอนแรกที่คุยกับพี่เอ็กพี่บอกว่าจะเซตแค่เท่าไหร่นะสองข้อแบบนี้
เออ
สองข้อสี่ข้อแบบนี้
เราเราจะเอส
S และสรุปวันนี้เป็นกี่ข้อพี่
อ่า
กี่ข้อนะหก
อันนี้เหรอ
หกไหมเนี่ยห้าหก
อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าช่วงหลังห้าข้างหน้าหนึ่ง
ช่วงหลังห้า โอ้โห แต่ถ้าเป็นพวกเวฟนี่มันจะอยู่กี่ข้อครับพี่
ก็
เยอะกว่านี้ไหมเยอะกว่า
ก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่รถว่า รถกำลังอัดเยอะไหม
อ๋อ
ถ้ากำลังอัดเยอะเราไม่จำเป็นต้องเซ็ตเยอะแต่ถ้ากำลังอัดน้อย
อ๋อเหมือนพวกรถรถแข่งอย่างนั้นเหรอพี่
อ่าครับ
อ๋อ
คือปล่อยทีเดียวไงวิ่งรอบสูงทีเดียวแต่ถ้าเป็นรถใช้งาน เออต้องต้องทำหนึ่งนะเพราะว่า
ต้องทำหนึ่ง
เหมือนเราขี่เกียร์สี่อะ
ครับ
เหมือนเราขี่ธรรมดาเราขี่ธรรมดาร้อยหนึ่งเกียร์สี่ใช่ไหม พอเร่งปั๊บ ถ้าไส้ตรงเป็นไง
หมด
ไม่รอรอบ
รอรอบอ๋อ
มันไม่มาทันทีนะแต่ถ้าถ้าเส้นอ่ะเออการไหลของไอเสียมันจะเหมือนว่ามันมันพักไว้ก่อนไง
ไม่มาทันที พักไว้ก่อน
อันอันไว้ก่อนกว่าจะถึงห้องน้ำมันไม่ไม่ทันลาก
อืม ไม่ใช่นั่นปวดขี้
ก็ ก็กันนะอันอันไว้ก่อนรถรถใช้งานอ่ะทำยาก
ครับทำยาก
ทำยากทำยากกว่าจะให้มัน smooth ให้มันขี่ได้แบบ
ครับ
ปกติอ่ะ
ครับ
มันจะยากกว่า
บางทีมันไม่ได้อยู่ที่ท่อเราอย่างเดียวนะเพียงเนาะมันอยู่ที่ความสมบูรณ์ของเครื่องอีก
ใช่ใช่มันต้อง ครับมันมันต้องสัมพันธ์กันนะ
โอ้โห ยากมากเลยนะเพียงนะจะให้เครื่องกับท่อเข้า
ครับเราเราจะ ไปหวังว่าเอ้ยได้ท่อไปแล้วเราต้องวิ่งแน่นอน ไอ้ที่วิ่งอ่ะฟลุก
ฟุกใช่ไหม
<laughs> ครับแต่ต้องไปหาอีกเออเราได้ได้แบบนี้ละเออสเตอร์เอาเอาง่ายๆไม่ต้องไป ยุ่งกับกล่องการจ่ายน้ำมันอะไรกันก็ใส่ปุ๊บ
ไปวิ่งดู
เอ่อวิ่งดูเฮ้ยบางบางท่อบางลูกมันกินสเตอร์เล็กท่อบางลูกมันกินสเตอร์ใหญ่
ครับ
ก็ไม่เหมือนกันละ
อืม
ต้องต้องไปหาเอาอีกอีกที
แสดงว่าถ้าใส่ปุ๊บแล้วแบบว่ารอบตัดนี่คือแปลว่าท่อแรงขึ้น
อ่ารถรถครับรถใส่ขึ้นต้องต้องลงสเตอร์
ใช่ไหมเบรกแล้วลงไปลงสเตอร์หลัง อ๋อถ้าใส่แล้วปุ๊บรอบไม่ตัด <laughs> ต้องไปขึ้นสเตอร์
ครับต้องไปขึ้นสเตอร์
ไม่ไหวแบบนี้
ก็ต้องจับอาการกันนะ
ครับ
ต้องจับอาการ
สรุปมันใส่ไปได้นะเบรกเนาะ
ใส่ได้ใส่ได้
โหเหลือเชื่อ
อ่าดูมุมไม่น่าจะใส่ได้ใช่ไหม
จริงๆครับเบรก
แต่
ก็คุยกับเบรกวันนั้นก็คุยกันเมื่อก่อนเบรกบอกว่าไม่ได้ไม่มีทาง ไม่เป็นไปไม่ได้
เอาสองถ้าสองนิ้วครึ่งใส่ไม่ได้
ไม่ได้แล้วไอ้ช่วงโค้งนะเบรกเนาะ
ฟิตเกินครับฟิตเกินไป
โอเค ก็เดี๋ยวถึงขั้นตอนคือเดี๋ยวเชื่อมใช่ไหมครับเบรก
ครับเชื่อมเชื่อมเชื่อม
โอเค
เดี๋ยวเชื่อมแล้วก็เอา พอ
ตัวสวม
ครับยังเหลือตัวสวม
ครับ
เสร็จแล้วก็ปิดร้านนอน
เก็บร้านนอนได้ครับไปกลับพร้อมกันวันนี้
ดึกอีกแล้ว
โอเคครับพี่อ่ะเดี๋ยวรอดูกัน โอเคนะผมตอนนี้เสร็จแล้วตอนนี้เอากันร้อน มาก่อนสวัสดีครับทำไมกลับมาอีกแล้ว <laughs> กลับมาอีกแล้วอาบน้ำเรียบร้อย
เอามากินเบาตัว
อ๋อเอาตาเล็กสตาร์ทให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวดอกเกี้ยว
ดอกแจแล้วเอาลาวเอามา <laughs> เอามาเนี่ยไหม
ดอกเกี้ยวได้
เมื่อกี้ก่อนก่อนไปก่อนไปก็แล้วทีนึง
มันเลยนี่
มันเลย เออ
ไหนเมื่อไรวะ
เออ ฟังเสียงฟังเสียงให้ตาเล็กจัดเลย ยัง เออ นุ่มนะ มันจะนุ่มมันจะคนละเสียงกับกับกับท่อท่อไปไหนท่อไปนู้น เอออันนี้อันนี้ใบใหม่อันนี้ท่อของตาเล็ก
เอามาค่าท่อมาด้วย
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้ร้อยเดียวพอนะ โอ้ยดังดีดังดี ตาเล็กเบิ้ลสักสองสามทีสักสองที แน่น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  โอเคอ่ะปิดกุญแจก่อนตาเล็ก ประมาณนี้พี่เอ็กไป แอบไปแล้วแอบหนีแล้วนะนะผมน่าจะประมาณนี้นะโอเคขอบคุณตาเล็กที่ทำให้วันนี้ขอบคุณน้องวุฒิด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เอ็กครับผมพี่เอ็กไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับผมสำหรับที่นี้สวัสดีครับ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